ในภาพยนตร์ดังๆหลายๆเรื่องต่างก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้อง เรามาดูกันว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นส่งผลอย่างไรกับเนื้อเรื่องในภาพยนตร์เหล่านี้กันบ้าง มากันที่อันดับที่ 7 ภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ เจมส์บอนด์สร้างจากนวนิยายของเอียนเฟลมิงเรื่องราวของสายลับอังกฤษผู้มีรหัสประจำตัว 007 ซึ่งเขามักจะรับภารกิจระดับชาติอยู่เสมอๆ ภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์เริ่มสร้างตั้งแต่ตอนแรกในปีค.ศ. 1962 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ถึงจะเป็นสายลับระดับชาติเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายลับคนนี้ก็คือ เครื่องดื่มวอดก้ามาร์ตินี่ซึ่งตัวเจมส์บอนด์จะสั่งมาดื่มทุกตอน ซึ่งกลายเป็นเครื่องดื่มประจำตัวของ 007 เลยก็ว่าได้ แต่การดื่มวอดก้ามาร์ตินี่ของ 007 นั้นเป็นการดื่มที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวหนัง และเป็นเอกลักษณ์ของตัวของเขาเอง เลยไม่ส่งผลอะไรกับตัวหนังมากนัก เลยทำให้มาอยู่อันดับที่ 7อันดับที่ 6 นะครับภาพยนตร์ไทยเรื่องลัดดาแลนด์ ภาพยนตร์สยองขวัญจากค่าย GTH กำกับการแสดงโดยโสพลศักดาพิสิทธิ์ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรายได้มหาศาลในขณะเข้าฉาย นอกจากความสยองขวัญของเรื่องนี้แล้ว ยังมีประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวอีกด้วยนะครับ และแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้องได้อย่างไรล่ะ ในเรื่องนี้จะมีฉากนี้แหละครับ ที่ตัวเอกจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ทว่า มันกลับเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้แหละครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเกือบอันตรายเนี่ยเกือบถึงชีวิตเลยทีเดียว นี่ขนาดไม่ดื่มนะครับเนี่ย อันดับที่ 5 นะครับ เรื่อง Inglourious Basterds หนังสงครามแสบๆจี๊ดๆของผู้กำกับสุดฤทธิ์ เควนติน ทารันติโนด้วยการดำเนินเรื่องและบทสนทนาที่เฉียบคมทำให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวผู้กำกับไปแล้ว และในเรื่องนี้ก็มีฉากที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้องก็คือฉากนี้แหละครับ ฉากที่พวกลูกทีมพระเอกไปหาสายลับเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แต่ดันไปดันกันในบาร์เหล้าผลก็เลยเป็นเช่นนี้แหละครับ เป็นการสาดกระสุนใส่กำแพงของสองฝั่ง กับที่จะมีผู้ได้กับกลายมีแต่ผู้เสียทั้งนั้นแหละครับ อันดับที่ 4 นะครับ ภาพยนตร์ไทยเรื่อง อินทรีแดง จากบทประพันธ์ของเสกดุสิต ภาพยนตร์ฮีโร่แนวไทยๆผลงานการกำกับของวิศิษฏ์ศาสนเที่ยง เรื่องราวของสังคมไทยในอนาคตที่มีแต่ความเลวร้าย เปิดช่องทางให้องค์กรผู้ชั่วร้ายหาทางเข้าครอบครองประเทศนี้ วีรบุรุษภายใต้หน้ากากอินทรีแดงจึงก่อกำเนิดขึ้น แต่ทว่า วีรบุรุษรายนี้ก็พลาดท่าให้กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นกัน
ไอเด็กผู้ชายร้อยทั้งร้อยมันก็ตอบว่า
นั่นก็คือฉากนี้แหละครับ
กูยังไม่เมา โธ่ ไอ้เหี้ย
ซึ่งผลที่ตามมานั้นอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว นั่นก็คือทำให้ตัวร้ายของเรื่องนั้น
ก็คือมึง
รู้ที่อยู่และฐานทัพของอินทรีแดงนั่นเอง
มึงนั่นเองไอ้โลง มึงคืออินทรีแดง
อันดับที่ 3 นะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Project X หนังว่าด้วยเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ที่จัดปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงขึ้น และในงานนั้นก็ไม่พ้นที่จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ถึงแม้ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่เข้าฉาย แต่จากตัวอย่างภาพยนตร์ที่ปล่อยออกมานั้น จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องนั้นสุดจะแรงและสุดจะหามจริงๆ จากปาร์ตี้ของวัยรุ่นธรรมดาธรรมดา ดูจะกลายเป็นการก่อจลาจลเลยก็ว่าได้
Hello?
Thomas?
Dad, hey.
Well, we just wanted to call one last time. Make sure you were set for the night.
อันดับที่ 2 ครับ ภาพยนตร์ไทยเรื่องรักจัดหนัก ตอนทอมแฮงค์ ภาพยนตร์วัยรุ่นไทยเนื้อหา 18 บวก และมีอยู่ตอนหนึ่งที่เห็นผลของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างชัดเจน คือตอนทอมแฮงค์เนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องราวของสาวทอมสุด popular ที่ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน และทำให้เธอพลาดท่ามีอะไรกับผู้ชาย หลังจากนั้น เธอจึงมีชีวิตแบบแห้งๆ ท่ามกลางความสับสน
คืนนี้แดกเหล้าปะเนี่ยฉลองปิดเทอม
โดยมีเพื่อนสนิท
เดี๋ยวกูโทรเคลียร์ที่บ้านก่อน
และแม่อยู่เคียงข้าง ในชีวิตจริงๆนั้นถือเป็นการก้าวพลาดอย่างจริงจัง เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ให้ข้อเตือนใจให้กับวัยรุ่นไทยได้เป็นอย่างดีเรื่องหนึ่งเลย
เรื่องเมื่อคืน มึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ถ้ามึงเล่า กูเล่นมึงแน่
อันดับที่ 1 แล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Hangover ภาค 1 และ 2 ผลงานการกำกับของผู้กำกับทอดด์ ฟิลิป หนังว่าด้วยเรื่องของเพื่อนสนิทกลุ่มหนึ่งที่ ไปเลี้ยงฉลองแล้วเมาจนไม่ได้สติ
Hey everybody, here's some fun facts. The population in Thailand is 63 million.
พอพวกตนส่างเมาปรากฏว่าพวกตนนั้นจำเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไปบ้าง หลังจากนั้น เหตุการณ์อันแสนชุลมุนวุ่นวายก็ตามมาไม่ขาดสาย ทำให้พวกพระเอกต้องตามสืบว่าพวกตนก่อวีรกรรมอะไรไว้บ้าง พร้อมกับหาทางแก้ปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย
Where the hell are you?
เรื่องนี้นะครับทำให้เห็นว่าการที่ตนเมามาจนไม่สตินั้นไม่ได้ทำให้แค่ตนเองเดือดร้อนนะครับ แต่ส่งผลกับผู้คนรอบข้างด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ 7 อันดับภาพยนตร์อลเวงที่เรานำมาเสนอ เห็นไหมล่ะครับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำผลกระทบมากมายมาสู่ชีวิตของเรา เห็นอย่างนี้เพื่อนๆคงไม่คิดอยากจะลองดื่มแล้วใช่ไหม เยาวชนรุ่นใหม่ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไร้แอลกอฮอล์นะครับ